แรชฟอร์ดเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จำต้องอำลาสโมสรย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวหลังไม่อยู่ในแผนของรูเบน อาโมริม ซึ่งก็จำกัดนักเตะทิ้งหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ภายใต้สัญญายืมตัวกับบาร์ซ่ามีการเผยว่าทีมดังของกาตาลันรับผิดชอบจ่ายค่าแรงทั้งหมดให้กับแรชฟอร์ดสัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับ หรือราวๆ สิบสี่จุดสาม ล้านบาทนั่นเอง และมีออปชั่นซื้อขาดกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ในราคาที่ย่อมเยา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ หรือราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีถึงขณะนี้แรชฟอร์ดก็มีผลงานที่ดีภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิก โดยเขายิงสองประตูแรกในสีเสื้อของบาร์ซ่าได้แล้วด้วย การพาทีมบุกไปสยบนิวคาสเซิล สองต่อหนึ่ง ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนนะครับ จัดแอสซิสต์ประตูสุดท้ายในเกมลาลีกาแมตช์เฝ้าบ้านพิชิตเฮตาเฟ่ สามศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ด้วยนะครับ จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของแรชฟอร์ดก็ส่งผลให้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยว่าดาวยิงอังกฤษมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ หรือราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งก็ส่งผลให้ปีศาจแดงไม่หวังเสียเขาให้บาร์ซ่าด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แน่นะครับ และก็จะพยายามเจรจาต่อรองขอค่าตัวนักเตะสูงขึ้นก่อนปล่อยให้ย้ายสังกัดอย่างถาวรนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับ หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงเม็ดเงินกับบาร์ซ่าไม่ได้ แรชฟอร์ดก็น่าจะต้องย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรอื่น ตราบที่อโมรินยังเป็นกุนซือของโรงละครแห่งความฝันนั่นเองนะครับ